ตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นาง
นาง ลีลาวดี สิทธิ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอรำถวาย
ขอรำถวาย
แต่องค์หลวงปู่
แด่องค์หลวงปู่
แต่องค์ปู่ฤาษี
แด่องค์ปู่ฤาษี
แต่องค์ปู่พญานาคราช
แด่องค์ปู่ พญานาคราช
แต่ปู่
แต่ปู่
ผู้อยู่
ผู้อยู่
วังจอกหลอก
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 วันจอกหลอก
วัง
วังจอกหลอก
แห่งนี้
แห่งนี้
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอรำถวาย
ขอรำถวาย
แต่ปู่แต่ย่า
แต่ปู่แต่ย่า
แต่แม่ยานาง
แต่แม่นาง
ผู้หูแก้วตาทิพย์
ผู้หูแก้วตาทิพย์
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะ
ขอตั้งสัจจะ
ลีลาวดี
ลีลาวดี
จะขอรำถวาย
จะขอรำถวาย
แต่ปู่เทพ
แต่ปู่เทพ
องค์เทพาอารักษ์ทั้งหลาย
องค์เทพาอารักษ์ทั้งหลาย
แต่แม่ยานาง
แต่แม่ยานาง
แต่แม่
แต่แม่
ตานี
ตานี
ของผู้ข้า
ของผู้ข้า
ในวันนี้
ในวันนี้
และแต่ปู่
และแต่ปู่
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
ปู่ตุงปู่ตา
ปู่ตงปู่ตา
ปู่เจ้าป่าเจ้า
ปู่เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าห้วย
เจ้าห้วย
เจ้าหนอง
เจ้าหนอง
เจ้าทุง
เจ้าทุง
เจ้าท่า
เจ้าท่า
เจ้าป่า
เจ้าป่า
เจ้าเขา
เจ้าเขา
ที่อยู่ณสถานที่
ที่อยู่ณสถานที่
วังจอกหลอก
วังจอกหลอก
แห่งนี้
แห่งนี้
ขอให้
ขอให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
รู้จัก
รู้จัก
เลขผา
เลขผา
นาที
นาที
เลขท้าย
เลขท้าย
3ตัว
3ตัว
ของรางวัล
ของรางวัล
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ออกวันที่
ออกวันที่ 1
พร้อมกันดิ
16 เมษา
วันที่จะออก
วันที่จะออก
16 เมษา
16 เมษา
ตรงกับวัน
ตรงกับวัน
วันเสาร์ครับ
เสาร์
วันเสาร์
เมษายน
เมษายน
ถูกบ่ ถูกบ่
ถูกครับ
วันเสาร์
วันเสาร์
ที่ 16 เมษายน
ที่ 16 เมษายน
ขอให้ถูก
ขอให้ถูก
ขอให้เห็น
ขอให้เห็น
ขอให้รู้
ขอให้รู้
เลขที่จะออก
เลขที่จะออก
ในสงกรานต์นี้
ในสงกรานต์นี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ลำบวงสรวง
ลำบวงสรวง
แม่ตานี
แม่ตานี
แม่นางพญา
แม่นางพญา
ขอให้จงรับรู้
ขอให้จงรับรู้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
รู้จัก
รู้จัก
เห็น
เห็น
เลข
เลข
ที่ตัวที่จะออก
ตัวที่จะออก
แม่ยานาง
แม่ยานาง
แม่ตานี
แม่ตานี
พุทธังกรรมสิทธิ พุทธังกรรมสิทธิ
พุทธังกัมมสิทธิ
ธัมมังกรรมสิทธิ
ธัมมังกัมมสิทธิ
สังฆังกรรมสิทธิ
สังฆังกัมมสิทธิ
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยะ
สิทธิการิยะ
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิราโภ
สิทธิราโภ
ชโยนิจจัง
ชโยนิจจัง
สิทธิ
สิทธิ
การิยะ
จาริยะ
การิยะ
การิยะ
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิราโภ
สิทธิราโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
มามะมา
มานะมา
มามะมา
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 มามะ
มาทรงตรงที่
มาทรงตรงที่
กระหม่อมของข้าพเจ้า
กระหม่อมของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ให้เกิดสติปัญญา
ให้เกิดสติปัญญา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
รำรู้
รำรู้
รำเห็น
รำเห็น
รำเอาเลข
รำเอาเลข
เลขยันตัง
เลขยันตัง
ยันตัง
ยันตัง
มามะมา
มามะมา
เลขขานาที
เลขขานาที
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัว
สองตัว
สองตัว
จงมาบังเกิด
จงมาบังเกิด
แก่ตาข้าพเจ้า
แก่ตาข้าพเจ้า
ให้เกิดตาทิพย์
ให้เกิดตาทิพย์
ให้เห็น
ให้เห็น
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
หุรูหุรู
ฮูรูฮูรู
สวาหายะ
สวาหายะ
หุรูหุรู
ฮูรูฮูรู
สวาหายะ
สวาหายะ
หุรูหุรู
ฮูรูฮูรู
สวาหายะ
สวาหายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ โอม มา ปริตวานเมตังสเมตตาปาทันตา อวิคิตจิตาปริตัง ปานันตุ สักเคกาเมจรูเป กิริเสกรตเตจันดริเค วิ มาเน ทิเปราเทจคาเมตรุวนะขหาเนเคหาวัตถุมอิเกเต ภูมาจยันตุเทวาทรัตรวิสเมยกคันทัพ พนาคา ติ ทันตาสันติเกยังโมเนราวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกโรอาจัมปทันตาธรรมัสสวนกโรอาจัมปทันตาธรรมัส สวนกโรอาจัมปทันตา นิมนต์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  นิมนต์เสด็จเน้อเจ้าข้าเอ้ยนิมนต์นิมนต์ นั่งนี่ก่อน เข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียวใจเย็นนั่งนั่นนะนั่งนั่นนะ
<laughs>
ว่าไงบัดนี้ ว่ายังไงบัดนี้
คือมีคนไปบอกว่า ให้เจ็ดมา
ให้เจ็ดมา
ค่ะ ให้สองตัว ให้เจอมาก็ได้
มีแต่เจ็ด อันเดียวกันอยู่ นะ ได้ละ ลุกมานั่งนี่เนี่ยโอ้ยไปหาแม่ก่อน ไปรับดีๆ
สา
ไปส่ง
สาธุสาธุน้ำกัน
ยกนิ้ววิสา เป็นการส่งเสริมทุนเด็กนักเรียนเนี่ยลูกแม่เนี่ย ไปนั่ง จะฟังบ่
ครับผม
ตอนนี้น้อยบอกละ
อืม
ตัวหนึ่งให้หาไส้เอาบัตร
เอา
ตัวเดียวเลยแค่น ไหนล่ะกระดาษ
ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียวโดดๆเลยกระดาษมากระดาษมาท่านใหญ่ๆ มากระดาษงามๆ บ่ถ้าของมือคนอื่นได้เหรอ ตัวเดียวเลย ถูกพร้อม
โอ้ บ่ได้จัก
<laughs>
เออ
<laughs> เชี่ยงไรเด้อ เอา
อ๋อคนแข่งอ๋อ
โอ้
นี่ กันย่างไปอยู่หันนะติ
แต่ก็แม่นความของเราเว้า
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้แท้ๆเลยแต่ว่าเราจะเอาในใส่
ครับผม
รักก็เอาใส่บ่รักก็บ่ต้องใส่เนื้อ อันนี้ตาดีน้อยเด้อเนี่ย
ตอนนี้น้อย
ตาดีน้อยตัวนี้ตัวเดียวนี่นะ
ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียว
เอา
บ่ต้องถามยังเลย ว่าลำอยู่นั่นก็เป็นตัวนั่นแหละ มันมางั้นเนาะ เราก็บอกว่าให้หาใส่เอามันมาอย่างนั้น แต่ว่าผู้ที่จะใส่แต่จะมักบ่มักนี่แหละตัวปัญหามันบัดนี้
สังเกตเบิ่งมือปูพร้อมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเนาะ สังเกตเบิ่งมือปูครับผมเนาะ สักการะภูมิข่าวสัมปติในกาลบาดนี้นกดีพระเทติยา
นางตานี่หน่อยเพิ่นให้7มาตัวเดียวพี่น้องเพิ่นเห็น7ตัวเดียวเนาะ
อุรังคธาตุเจ้า จอมเจติยาเจ้า สาพัญญูผู้เป็นจังสานังแห่งข้า ได้เศร้าตนอยู่ผู้วานตกจังกันใสแสง ยินยังจังโมตา สมสารนังแห่งข้า จังว่าสาธุสาธุการขึ้นเพื่อนี้ นกบอนทีเจติยาโอรังคาธาตุโยสัมพุทโธกุเลแล
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับเนาะ เห็น92แล้วก็75 0อยู่ตรงกลาง หมายถึงแบบไหนพี่น้องเอ้ย07 09อย่างนี้บ่
พอใกล้ๆนี่เด้อปูเอ้ย เห็นบ่เนาะย่านบ่เห็นตีกล่องลมเด้อตีอย่าบอกเด้อว่าหาเฮงเด้อข่อยจะถ่ายรูปแล้วข่อยขอถ่ายเด้อปู
ครับ
ค่ะขอสักภาพเด้อ
เฮงเฮงเฮงด้วยกันนะแม่แคปได้เอาให้ได้นะแม่
จ้าเอาซ้ำนี่ละ
โอ้เสียงชัดเจนมาก
ชัดเจน <laughs> ไปนอนวิเคราะห์เอาเลยพี่น้องบ้านนี้
กระดาษจนปลิวปึ้ม
<laughs> ชัตเตอร์เนาะเอาไปวิเคราะห์ นะครับผมเนาะ พี่น้องพิจารณาเอาเลยพี่น้องเด้อบานเอาแคปหน้าจอครับ ลีลาวดี
แต่แท้ๆนี่มันจะมี ตัวของลีลาวดีเนี่ยอยู่เป็นหลักแข่งกับบ่ได้แข่งแล้วไป กับ9ตัวนั้นนี่
อืม
80% เฉพาะ9แต่ว่า7ของลีลาวดีน้อยนี่ หลาย แต้มหลาย รู้จักแต้มเนาะ เหมือนกับไปลงขีดเสียงคะแนนน่ะแต้มนำหน้าตลอด โอ้ย แต่เก่าบ่ออกมาออกงวดนี้มันก็ห่วย จะไปร้องเพลงอะไรแล้ว
ลีลาวดีหน่อยเนาะเห็นเจ็ดตัวเดียวเห็นเจ็ดตัวเดียวพี่น้องเด้อ
แต่ว่า ทิ้งไปได้นี่แหละตัวข้างบนน่ะพระอาทิตย์ข้างบนนั่นน่ะ
โอ้มันเกิ่งอยู่ที่ปู
โอ้อันนี้ทิ้งก็ไม่ได้เลยเนี่ย
ห้ามทิ้งเด็ดขาด
จะไปไหนก็ให้ลากนำ
โอ้ให้ลากไปนำ
พระอาทิตย์ข้างบน
ที่คิด มันจะโค้งไปไหนก็เอาลงไปนำเลย
อ๋อ กลมๆเนี่ยพี่น้องเด้อ
กลมกลม
ที่ขีดเหมือน
พระอาทิตย์ข้างบน ไหนเนี่ยเป็นยังไง
แสงสุริยะจันทคราสส่องลงมานั่นคือหมายความว่าไปไหนต้องลากไปตลอดนั่น
ต้องลากไปด้วย
อย่าทิ้ง ทิ้งนี่แห้ว
อืม ก็
คือไล่ลงมานั่นก็คือมหาตัวนั่นก็คือเก่าอยู่
ครับผม
แต่ว่าป้าของลีลาวดีก็บ่ได้นะบัดนี้เก้านี่ก็เหมือนกันแต่ว่าสู้พระอาทิตย์นี่บ่ได้ พระอาทิตย์นี่โดดเด่น มาแรงพร้อม
อื
ร้อนพร้อม
ม
มาแท้ๆละเดี๋ยวนี้
มาแท้แน่
มากับไปขายกล่องสลากรถปู
ฮะ
<laughs> พี่น้องวิเคราะห์เป็นยังไงกับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ยืนยัดก็คือศูนย์ เนาะ ศูนย์นี่เขียนต่อๆงวดไปเด้อพี่น้อง เนาะไปแอดบ้านแอดมินปูก็
เก่งกว่าหมู่พร้อม
เขียนศูนย์ ที่แรกซ้ำเนาะ092ยังเหมือนเดิม029เนาะ029ที่ไปบ้านแอดมินเนาะต่องวดได้พี่น้องเด้อ นักตัว
แต่ของลีลาวดีเพิ่งมาเกิดนี่แหละตอนลำนี่แหละ
ครับผม น้องอีลาวดีเพิ่นเห็นเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง นี่แหละ
ทิ้งก็ไม่ได้อีก
ทิ้งก็ไม่ได้
ต้องกอดคอกันไปตลอดนั่นนี่ กอดคอกัน
อืม
นี่แหละ แอดมินก็ดีแล้วก็ใน channel ก็ดี สายบุญก็ดีสายแนวทางก็ดีนี่จะเบื่อเด้ตัวเก่าเนี่ยอีกแล้ว
ตัวเก่าตัวเก่า
จะจมมาตัวเก่าอีกแล้วปู่เฮ็ดจังได